สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
มีวรรษมนทิ้งจอโผล่เป็นแม่ลูกหนึ่งวัยหกสิบหายอยู่แอฟริกาใต้ทิ้งวงการบันเทิงไปถาวรสำหรับ ‘มี๋ วรรษมน วัฒโรดม อดีตนางเอกภาพยนตร์ชื่อดังที่โด่งดังเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องวัยระเริงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เล่นคู่กับอำพลลำพูนกำกับโดยเปียกโปสเตอร์รวมไปถึงเรื่องน้ำพุด้วยที่ได้เล่นด้วยกันซึ่งในอดีต ‘มี๋ วรรษมนเริ่มเข้าวงการด้วยการเดินแบบและโฆษณาทางทีวีอีกทั้งยังเคยประกวดร้องเพลงที่โรงแรมรามาการ์เด้นจนได้รับการชักชวนจากเรวัตพุทธินันท์หรือเต๋อให้มารับบทนำคู่กับอำพลลำพูนนักร้องนำวงไมโครในภาพยนตร์เรื่องแรกวัยระเริงซึ่งประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงและได้แสดงคู่กันอีกเรื่องก็คือเรื่องน้ำพุมีผลงานทางภาพยนตร์ต่อมาในเรื่องปัญญาชนก้นครัวคู่วุ่นวัยหวานรัตนาวดีก็โอเคนะสารวัตรเถื่อนลุ้นอลละเวงและพลิกบทบาทเป็นนางร้ายในเรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสวาทซึ่งเรื่องนี้เธอได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำสาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมทั้งยังได้แสดงละครโด่งดังในเรื่องวัยซนของค่ายกันตนาทางช่องเจ็ดอีกทั้งยังได้ออกผลงานเพลงอัลบั้มเดี่ยวออกมาหนึ่งชุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในชื่อมี่เองแหละภายหลังเธอได้รับบทโดดเด่นในละครญี่ปุ่นที่ใช้บ้านของเธอเป็นสถานที่ถ่ายทำอีกด้วยนอกจากนั้นเธอได้รับงานพิธีกรในรายการต่างๆรวมทั้งเคยเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่องเจ็ดต่อมาได้ทำงานอยู่เบื้องหลังรายการและคอนเสิร์ตและเคยเป็นนักจัดรายการวิทยุปัจจุบันเปิดธุรกิจสปาและนวดแผนไทยที่ชื่อว่าราชาวดีสปาในเมืองโจฮันเนสเบิร์กและเมืองเดอร์เบิร์นประเทศแอฟริกาใต้แถมยังมีลูกชายคนเดียวชื่อน้องจูเนียร์วสุวัฒโรดมโดยเธอเล่าว่าเธอพำนักที่โจฮันเนสเบิร์กประเทศแอฟริกาใต้มา สิบแปด ปีแล้วชีวิตพลิกผันเพราะการหาที่เรียนให้ลูกกระทั่งถูกใจที่ประเทศแอฟริกาเธอเล่าในรายการว่าที่แอฟริกาใต้ประเทศนี้อยู่ปลายของทวีปจะเย็นกว่าประเทศเพื่อนบ้านมีความเย็นหนาวมากกว่าร้อนเข้ามาทำสปาที่ประเทศนี้ได้ สิบแปด ปีอยากขอบคุณกรมส่งเสริมส่งออกที่คุณพ่อของเธอเคยมาออกบูธซึ่งทำให้เธอได้มาเปิดธุรกิจนี้จนถึงทุกวันนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media
ขอบคุณครับ